สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติ01 Channel โอ้
นั่นนะ
ต้นมะละกอ เลาะมาที่นี่ รถไฟฟ้า เอาสักคันไหมไปที่บ้าน
อยากได้
นี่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 สีนี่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 สีส้มๆนี่เลยนี่ ภารกิจคืออะไร
ผลิต
ภารกิจ
ภารกิจก็ตู้กระจก
หาอะไรตู้กระจกไปทำอะไร
ไปหาอะไรตู้กระจกไปตามไปดูเลยข้างหลัง
มาดูกัน มาถึงแล้วนะคะ ไหนล่ะ ร้านก็ไม่มี
ร้านนี้มาทำไมไม่มีคนอยู่ร้านเลย
ภารกิจนะคะป้าให้มาทำ
เอาตู้ที่มีถังของเราสมัครไม่ได้
มาร้านกระจก อ๋อ อันนี้ก็ทำแบบกะว่าเป็นม่านเป็นอะไรก็รับหมดเนาะ
50 เซนใหญ่ไหมใหญ่50 เซนแค่นี้เหรอ โอเคไม่ใหญ่แล้วเนาะ50 50
กว้าง50ด้านอันนั้นก็ประมาณสัก30ก็ได้
ครับ ประมาณเท่าไหร่
ก็5ประมาณ500
500โตไหม500
อืม
500เอาไหม
เออก็500มันไม่เล็กบอกแล้วสูงเท่าไหร่
สูง30สูง50
ได้อยู่
สูงไปไหม
ไม่ เท่านั้นแหละตูป่า ถ้าบอกขนาดแบบตูป่าก็น่าจะนั่นแหละ
โอเคไหม500
โอเค500มันเป็นกระจกเนาะ
ประมาณ
วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันเสาร์มารับ โทรหาป้า
วันเสาร์สรุปเรียบร้อย ภารกิจ
ภารกิจ
ได้แล้ว วันเสาร์มารับ
ตู้เลี้ยง
ตู้เลี้ยงจิ้งเหลน
จิ้งเหลน
สองหางนำโชค งวดนี้ละ
นี้ฝากบอก
งวดนี้
งวดนี้แหละนะคะ ไป
โอเคไปแล้วก็กลับเลย
โอเค ไปกัน ไปในบ้านเป็นไงเรา ไปดูไหม
ไปดูไหน
ไปเกินละถามราคาเขาดูดิ
รถไฟฟ้าเหรอ
ถามราคาเขาดูไหมล่ะ
ของร้าน
ถามแล้ว
เคยถามแล้วเหรอ
เคยถามแล้ว
เราก็มาต่อที่ตลาดบ้านม่วงตลาดนะคะ ไปเราเดินไปลอดดูบ้านดูขนม
มันมีเป็นวันโกนวันพระหรือเปล่ามันมีดอกไม้
ขนมอันนั้นไงที่ลุงชอบกินอ่ะ
อะไร
ขนมอะไรวะขนมไข่หงส์อะไรน่ะ
แล้วซ่องใครเห็น
แต่หนู ปวดท้องเนี่ย มีอะไรบ้าง ของหวาน ผัดหมี่ผัดเส้น ขนม นี่ไง เอาไหมล่ะ นี่ เอาไหม ลุงก็กินอยู่โอเค
ลุงแกกินขนม
เออก็อันนั้นแหละอันเดียวกันมันมีน้ำตาลอ่ะ
กินน้ำตาล
หนูมีตังค์
อย่างเดียว
มีเงินแบงค์ใหญ่เดียว
โอนได้ปะ
โอนก็ได้นะ
โอนโอเค
ใช่ละ พร้อมเพย์เหรอคะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้มาตลาด
มาตลาดไม่มีตังค์
ไม่มีตังก็
ไม่มีตังค์ยิงอย่างเดียวเลย
ยิงอย่างเดียว
มกแค่สาม รวมกันก็ได้แค่3 50ก็ได้ค่ะ อันนี้
พร้อมเพย์ปะคะ
ติดกันระบบ
โอ้ยป้าไทยบ้านมาหาอะไร หลังจากที่เราซื้อตำกล้วยนะคะ ป้าไทยบ้านต้องการสิ่งนี้ เอา <laughs> มีแต่คู่ใหญ่ๆแท้ ป้าไทยบ้านนั่นไงสีน้ำเงินนี่เดี๋ยวเราจะเอาสีฉูดฉาดเหมือนเขาบอก
ก็จะเอา
สีฉูดฉาดเหมือนเขาบอกนี่สีน้ำเงินเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ
นี่เขาจะเอาสีนี้
นี่เลยบอก ป๊อด
โอ้โอ้เดี๋ยวลองก่อนนะคะ
เอาลองดูดิ
มันมีเอง
เสื้อก็ส้ม เสื้อก็ส้มเกิบก็ส้มเอาลองดู นั่น นั่นเป็นไงล่ะ
เออพอเหมาะเลยว่ะ
นั่นได้บูทกับเขาได้ทีนี้ถือรองเท้าทำงานแล้วได้ทำงานแล้วเจ้า
ไม่เวลาเราเดิน
<laughs> ค่อยแต่ไม่ถนัดใส่
ไม่ปุ๊บเวลาเราเดินไปหาเห็ดหาอะไรมันสบายดิ
ว่า
เวลาเรา เดินจากข้างล่างลงมา
สีส้มเลย พี่แอนสีอะไร พี่แอนก็สีส้มไม่ใช่เหรอ
ใครไม่มีใครสีส้ม
พี่แอนสีเขียว ป้าดาสีเขียวกับสีพุ่นนะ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 มีท่าทาง <laughs> โอ้บ่ธรรมดา นะคะเราก็ ภารกิจบ้านม่วง มาทำธุระให้ลุงให้ป้าด้วยนะคะแล้วก็มาซื้ออะไรแซ่บๆนะคะ นี่
นี่แบบนี้ก็มีไอ้ปุ๊
อะไรแบบไหน
เตี้ยๆเนี่ยไม่เอา
อ๋อแบบนี้
แบบเตี้ยๆนี่ไม่เอา
แบบเตี้ยๆแบบของแม่ดา
ใช่ของแม่ดาเขามีทั้งสูงทั้งเตี้ยเด้
แม่ดา ใช่ก็ แม่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้
แต่ของเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดี
โน เราไม่ถนัดเลย ไม่ถนัดใส่บูทแต่แค่เดินเปล่าๆนี่ก็หนักอยู่
เนี่ย โอ้ปุ๊เอ้ยลองสวมดูเจ้าสวมดู มันสบายเด้
ไม่ หนูใส่ได้บ่
เออลองสวมดูได้
คือได้จริงๆเลยเว้ย
นี่มันสบายลองเดินดูไม่เชื่อลองเดินดู
คืออยู่
เออมันสบายเด้ทำไมมันสบายมันไม่หนัก
เออมันเบาเนาะ
ใช่ไอ้นี่มัน อยากได้แบบนี้ป่ะ
เว้ย
ฮะ
ใส่บูทแล้วก็ได้ทำงานเลย
ไม่ใส่บูทก็ได้
<laughs>
ไปทำงานก็ได้ใส่แบบเราไปเดินไปเข้าหาเห็ดหาอะไรก็ได้
ค่อยไม่ถนัดหาเห็ดไง
โอ้
เอาสีไหนก็
จะเอาอย่างนี้ดีวะ
เอาเตี้ยๆก็ได้ป้าไทยบ้าน
เอาเตี้ยๆดีกว่า
มันจะไม่ได้สูงเกินไป
อืม
โอ้ยวันนี้เป็นวันที่ป้าไทยบ้านซื้อรองเท้าแล้วเนี่ย
ไอ้นี่มันรู้สึกมัน
ไปซื้อที่สกลแล้วยังไม่พอก็กลับมาซื้อบ้านม่วงอีก
คนแบบนี้มันไม่มีนะ
โอ้ย โอเค
ขอสีอื่นมีไหมเนี่ย
มีเขียวเนี่ย
โอ้โหเบอร์10
ไม่เป็นไรมันไม่ได้เหมือนป้าดาหรอก
โอ้เบอร์9
เอาเบอร์9เอาให้มันถูกใจให้มันถูกเหมาะเลยนะ
9เลยก็ได้ เนี่ยดีเลย
คือ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่แหละไป
ไปจ่ายเงิน
จ่ายตังค์ได้ไหน
ซื้อเร็วได้เร็วเคลมเร็ว
125 บาทโอ้เจ้าเอาคู่ละ 99 บาทได้ไหมเนี่ย
125 บาทจัดไป โอเคค่ะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ